สวัสดีจ้า เดี๋ยวยายน้องเฮ็ดกับข้าวสู่คนงานเพิ่นหน่อยเกี่ยวข้าวนะจ๊ะเนาะ ที่เฮ็ดหยังบ่ได้ <laughs> พี่แกงก็ตำแล้วค่ะพี่แกงก็ตำแล้ว จ้าก็จะเริ่ม เฮ็ดกับข้าวไว้ถาเพิ่นจ้ะไฟก็พอแล้วจ้ะว่าจะคั่วหมูเพราะงั้นน่ะไปแล้วไปได้ไอ้ นี่มา แล้วไปได้อันหมูมาค่ะหมู เพิ่นเอาหมูไอ้ ว่าจะเอาเนื้อเพิ่นว่ามันบ่มีซั่นว่าว่าเอาเนื้อมาขัว จ้าว่าเอาเนื้อมาขัวเปียงขัวสู่เพิ่นกินว่าซั่นดอก บ่มีพะนะก็เลยเอาหมูพะนะเอาหมูก็ขัวหมูตัวว่าซั่นดอก ก็เลยได้มาได้หมูมาจ้ะ เดี๋ยวยายน้อง เตรียม เตรียมผักเตรียมหยังก่อนผักก็มีผักอีหยังล่ะเราซื้อมาเนี่ย ได้ ได้ผักกาดเด้อฮะ ได้ผักกาดเอ้า ผักกาดไอ้ไอ้ไอ้กะหล่ำไอ้ผักกาดผักกาดขาวปีหน่อย ผักกาดหยอเพิ่นเอิ้นไหมจ้ะ ต้นหอมก็ได้หอมผสมมาบัดน่ะเอ้าได้น้อยเดียว นะ ตามมีตามเกิดได้หยังก็เอาสั่นละเดี๋ยวหั่นผักหั่นหยังกัน แต่พอดีกับมีไอ้ผักอีตูมันก็เหี่ยวอยู่นี่ก็สิใส่ผักอีตูน้ำเลยจ้ะ
โอ้โหเติมเติมเงินเขาไม่ถึงเลย โทษอะไร โทรหาอบตไล่ตัว
นัดเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิมาล่ะแหม่ นัดเพิ่นแล้ว
หมอมันนี่เพราะว่าน้องพวกเขามันคือบ้านเขาอยู่แต่เลย หมอมันนี่นะ
นี่จ้ะหมูพริกแกงตำลงเรียบร้อยคั่ว <laughs> ใส่หม้อเลยใส่หม้อเลย คั่วเลยคั่วเลย คั่วคั่วเอา ถืออย่างมาแน่นอนนี่เนาะ อ๋อมีชูรส มีรสดี ใส่ลงไปเลย ใส่ลงนี่เลยจ้ะขั่วมันแห้งซะกันในการใส่น้ำปลา จ้ะขั่วมันแห้งซะก่อน ขั่วใส่ไอ้ไอ้ ขั่วใส่พริกแกงค่ะตำพริกแกง เครื่องปรุงค่ะยายน้องสิขั่วใส่ไปเลยเครื่องปรุง อืม มาจ้ะ ถาคนงานเพิ่นก็สิตำส้มถั่วตำบักถั่ว ตำบักถั่วน้ำนี่ถั่วพร้อมตำถั่ว ตำถั่วแก้มน้ำกัน ปลาร้าจักหน่อย <laughs> ใส่ปลาร้า แต่พอดีนี่ไอ้บักเขือในตู้เย็นมันเหลือก็เลยเอามาเฮ็ดใส่กันเฮ็ดผักนั่นผักนี่ใส่กันไปเอา ซึ่งได้น้องบ่ มีเวลาได้ไปเก็บ บ่มีเวลาได้ไปเก็บผัก ก็เลยเอาผักตามที่พ่อใหญ่เราหามาไว้ให้นี่แหละ จ้ะ <laughs> ไปเก็บกับพวกไอ้ไอ้ ผักชะยาผักชะยาค่ะมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินแบบผักชะยามาใส่จักหน่อยเติมน้ำตรงนี้ไว้ก่อน อ่าผักชะยาผักไอ้ผักชูรสเพิ่นเอิ้นผักชูรสนะจ๊ะผักผักชะยาเพิ่นเอิ้นนะภาษาภาษากลางเพิ่นพาเอิ้นว่าผักชะยา <laughs> จ้ะ เฮ็ดกินจังซี่แหละยายน้องอะเฮ็ดง่ายๆจังซี่ล่ะ เป็นหยังไอ้แล้วก็บ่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 ถนัดบ่ถนัดที่จะเฮ็ดไอ้อัดคลิปนะคะนี่ก็ครั้งแรกนะคะที่ไอ้น้อง <laughs> เฮ็ดกับข้าวตรงนี้ <laughs> อ่า ได้ขัวหมูที่แรกก็ว่าให้เราหาไอ้ไอ้ไอ้เนื้อนั่นล่ะก็เอาเนื้อเศษเด้อเอาเนื้อเศษมาขัวแล้วไปแล้วเขียงเขาบ่มีซั่นว่า คือสิขายดีคักแต่น้อว่าซั่นดอกจ้ะ ก็เลยได้หมูได้หมูมาหมู แต่ก็หมูเป็นหมูสามชั้นแต่ว่าหากเป็นชั้นที่ที่ที่เพิ่นบ่มันน่ะค่ะเพิ่นบ่มันแต่ว่ามันเป็นมันจะเป็นชั้นแบบเนื้อๆนะจ๊ะชั้นแบบเนื้อๆที่เพิ่นเอามาเนี่ยค่ะ เพิ่นแห้งแล้วก็ค่อยเติมน้ำเดี๋ยวเติมน้ำแล้วยายน้องสิไปย่างไปเอาไอ้ ผักผักชะยามาผสมอีกผักนั่นผักนี่ นิดๆน้อยๆไปนะคะ โอ้ยควนก็ได้ ก็จะแม่นนี่แหละเฮ็ดไฟ ฟืนมันก็เป็นจังซี่แหละ ควนเอิดน้ำหม้อน้ำหยัง นี่แหละค่ะชีวิตบ้านๆชีวิตแบบ น้ำทงไฮ่ทงนาเฮา <laughs> มีอิหยังก็ได้จังซี่ล่ะค่ะเอาตามมีตามเกิดนะคะเพื่อนๆจ๋า ไฟบ่ลุก ก็ได้วี่เอาไฟมันบ่ลุกก็ได้วี่เอา ได้วี่ไฟขึ้นเอา เฮ็ดกับข้าวยามเว็น <laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นมากินเพิ่นไปเกี่ยวข้าว ซึ่งก็ได้คนงานบ่เยอะนะคะก็สิเฮ็ดเฮ็ดหน่อยๆได้คนงานสี่คน ค่ะเพิ่นก็ว่ามื้อรุ่นพุ่นละจ้าก็รอเบิ่งมื้อรุ่นก่อน ก็ใจก็อยากได้มามื้อเดียวเที่ยเดียวแล้วเที่ยเดียวนั่นล่ะ จ้าเฮาก็คั่วคั่วเนื้อมันสุกนะคะสุกมันก็ ที่ยายน้องเอาเครื่องเอาหยังใส่พร้อมเพิ่นจะได้ ซึมเข้าในเนื้อจังไดล่ะค่ะซึมเข้าในเนื้อในเนื้อเนื้อหมูเนื้องัวเนื้อหยังเนื้อไก่เนื้อหยังก็สร้างยายน้องจะเฮ็ดแบบนี้ค่ะค่ะเพราะว่าเครื่องปรุงทุกอย่างที่เฮาใส่ลงไปมันก็จะได้ซึมเข้าในเนื้อตรงนี้นะคะ ยังบ่ทันเติมน้ำนะคะยังบ่ทันเติมน้ำ เพื่อให้หมูเพิ่น สุกก่อน ให้เนื้อเพิ่นสุกก่อน
ไม่ได้กินเขา มาอะไร เดี๋ยวยังกิน ตัวก็ได้กินหรอก
อ่ะ ใส่เบิดทุกอย่าง เขือ <laughs> บักเขือมันเหลืออยู่ในตู้ค่ะเลยเอามาใส่ เออ เป็นหยังดอกผักประเภทของผัก ประเภทของผักนะจ๊ะ ยังก็ใส่ได้ เป็นหยังบ่ผิดกัน บ่ผิดกันจ้ะ เดี๋ยวพวกผักกาดเขาก็จะไปใส่ช่วงที่บักเขืออีหยังเพิ่นสุกแล้วยังค่อยใส่ เพราะว่ามันตัวนี้เพิ่นจะสุกยากหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ มันก็จะสุกยากหน่อยหนึ่ง อืม เติมน้ำ ค่อยเติมผักที่หลัง เดี๋ยวยายหน่องสิเก็บเอาไอ้ผักไอ้ชายามาตื่มกันจักสองสามยอด ผักต่างๆมาใส่ ปิดฝาไว้ก่อน ปิดฝาไว้ก่อน เอาเก็บกินน้ำมันสิล่ะน้ำทงให้ทงหน้าเฮาค่ะเพราะว่าเฮาก็ปลูกไว้ ปลูกไว้อยู่ไว้กินนี่แหละจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เดี๋ยวไปผักชียามาใส่จักสองสามยอดก่อน เออใบมะกรูดแต่ยังท่านเก็บมาเลย นี่จ้ะผักชะยา <laughs> ผักชะยาหรือผักชูรสค่ะเอามาใส่สมุนกับพ่ออันนี้ใบมะกรูดจ้ะไปไปเก็บมาใบมะกรูด ใส่น้ำกัดนี่แหละจ้ะ มาล้างก่อน ผักชะยาผักชะยา ก็กับผ้าล่ำเพิ่น บริษัทเพิ่นสิสุกบ่ทันหมู่ ผ้าล่ำ ตรงยอดตรงนี่แหละมันมันมันจะแสบน้ำล่ำมันนี่แหละผักกันมันหวานนะคะ ผักชะยามันจะหวาน มันจะหวานแต่จะแสบตรงล่ำมันนี่แหละ เป็นใบเป็นหยังยายน้องบ่ค่อยมักเอา <laughs> เอาผ้าล่ำอีกหน่อย ใบมะกรูดนี่ก็ฉีกดูดฉีกก้างเพิ่นออกซะนะ เดี๋ยวค่อยใส่เลาะๆนั่น ใบมะกรูดฉีกแล้วฉีกแล้ว โอ้โห เดือดแล้วค่ะ อืมเขียวไปจะสุกกันนะ ใส่ผัก ผักเยอะว่ะ <laughs> แน่นอนเห็นพวกเขาชอบใส่ผักใส่ผักเยอะๆสิเหรอคะ น้ำมันบ่พอเราก็ยังค่อยเติม เพราะว่าตะเกาน้ำอยู่น้ำผักมันก็เยอะอยู่แล้ว นี่คือจะยุบค่ะ ใส่ผักเยอะๆ ชอบกินผัก
ใส่ที่ไว้น้ำมันเสียของไหลแห้งอยู่
เป็นบางครั้งหรือมั้ง มันเป็นบางครั้ง ถ้าลังเกลือมันก็ไหลแห้งลังเกลือมันก็ไหลคอย ผักมันยุบก่อน มันจะพ้นบ่ได้เอ้าเหยียบหางแมว <laughs> โอ้แมวก็มาไก่พอเนาะมันก็เหยียบตัวเนาะโอ้ย แต่แมวก็มาไก่โพดแมวก็ได้
ว่าได้กินเขาตลอด
คือบ่เฮ็ดให้มันกินก่อน ฮะ คือว่าปลามี มีบ่มีปลาให้แมวบ่ เอาถอยออกแต่แม่บ่ได้เฮ็ดให้แมวด้วยเนี่ย อันนี้บ่เป็นของแมวจ้า บ่เป็นของแมวแมวยังมาไก่แม่ โอ้ยฮ้อนไฟ อืม น้ำเยอะอยู่บ่ได้เติม เพราะน้ำอยู่กับผักเนาะ ปิดฝาให้เดือดก็ใช้ได้แล้ว ร้อนร้อนร้อน ไป บ่ได้เอาไอ้นี่มาทางนี้เอามาบัง ต้องเอาตัวนี้มาทางนี้ เอา เอามาบังความร้อนเขาสักก่อน ความร้อนอยู่กับ อยู่กับขาเขา มันกับบ่ทันมกทันใจคือเขาเฮ็ดเกียดเนาะ เตาเกียดก็ติดข้าวเดียว อือ อันนี้ก็ฟืนหานเทียบกับควน กับควนไฟแน่ว่าซั่นโอ้ย ไม่ต้องเติมอะไรเลยพอดี <laughs> เพราะว่ายายน้องตำพริกแกงก็ใส่เกลือจังไดล่ะค่ะ เกลือก็ใส่ไว้เรียบร้อย ก็ใส่อันนั้นอันนี้ก็คือพอดีเรียบร้อยแล้ว <laughs> บ่ต้องเติมอิหยังอีกแล้วเติมพอแล้ว จ้ะ เดี๋ยวรอเขาเดือดรอเขาเดือดแล้วก็ปรุงได้เลยพอผักมันจะอันนี้โดนบ่ได้แต่มันจะเปื่อย ผักเปื่อยกับบ่แซ่บ
เนี่ย
เอานี่เด้เปียปลาบ่มันปลาเขาหรือ
เออ
เออเอา
เดี๋ยวกินก่อนให้คนกินก่อน นี่ยัง
กับปิ้งมันนั่นเด้
คนขี้คน
อืม
กับเจ้าของ
อีกสี่คนบ่ได้คนเยอะ อืม
กำ ทั่วแน่ไปเถอะ
ข่อยบ่ตำเด้อตัวข่อยแขนข่อยบ่นั่น เดือดแล้วมาเดือดแล้ว แขนบ่ไหว
นี่แบบนี้นี่ก็ไว้อย่าง
หืม
น่ะ
ยัง เอาขอยก็ว่าสิถิ่มใส่หม้อละ เอามาถิ่มใส่เนี่ย อืมตะไคร้ใบตะไคร้
เฮ้ยซ่อน ซ่อนซ่อนซ่อน เอาละพี่
ก็วางอยู่หั่นตัว จ้ะ พอดีแล้ว
ฮะ
พอดีแล้ว
ทุกอย่างบ่
อืมปรุงเลยปรุงเลยเรียบร้อยแล้ว อืม เรียบร้อยแล้วปรุงเลยปรุงเลย เอาปรุงเอาเอาผ้าห้องมือมาปรุงให้แน่ ปรุงหม้อเลย
อ๋อ
จ้ะเรียบร้อยแล้วจ้ะ ปรุงเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ มันพอแล้ว อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> เป็นจังไดค่ะเพื่อนๆจ้ะ เรียบร้อยแล้วกับข้าวยายน้องเฮ็ดง่ายๆบ่เฮ็ดยากมื้อนี้เพิ่นก็ตำบักถั่วไก่เพิ่นตำเอาแล้ว กำลังแขนบ่มีแหม ตำให้เพิ่นบ่ได้แล้วกำลัง <laughs> กำลังแขนบ่มีจ้ะโอ้ยบักเป็ดเป็ดกับพ่อเป็ดนี่ล่ะก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็อยู่กับเป็ดกับไก่จังซี่ล่ะจ้ะกับแมวกับหยังจ้ะ จังซี่ล่ะจ้ะเพื่อนๆจ้ะเฮ้ยพวกล่ะแมวกับพ่อแมวเด้อรอถ้ากินเออ ทั้งแมวทั้งเป็ดอยู่นำกันจังซี่ล่ะ จ้ามาถึงตอนนี้แล้วค่ะยายน้องก็ขอขอบคุณนะคะเด้อเพื่อนๆจ้าขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาเป็นกำลังแรงใจแก่ยายน้องมื้อนี้นะคะค่ะมื้อนี้วันนี้หรือกำลังแรงใจอีกทุกทุกๆมื้อที่เพื่อนๆมอบให้นะคะยายน้องก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะเด้อเพื่อนๆจ้าค่ะตอนนี้ก็ยายน้องก็ขอพาเพื่อนๆเฮาลง ไลฟ์เพียงแค่นี้นะจ้าค่ะลงคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะจ้าเพื่อนๆจ้าค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าสวัสดีจ้า